ถ้าที่นี่ดูศักดิ์สิทธิ์นะทุกคนนะ เฮ้ย ทุกคนเจ้านางมาแล้วทุกคน เจ้านางสวัสดีครับเจ้านาง ทุกคนเจ้านางมาแล้วทุกคน แล้วคนป่าไม่มากับท่านเหรอ ดวงฤดีไม่มากับผมเหรอ เฮ้ย เจ้านางรู้จักกับดวงฤดีเหรอครับ
ทำไมจะไม่รู้จักล่ะ
ฮะ
ดวงฤดีเป็นเพื่อน ข้าเอง
ดวงฤดีเป็นเพื่อนเจ้าเจ้านางเหรอครับ
ใช่
ฮะ
เป็นเพื่อนตั้งแต่เด็กแล้ว
เพื่อนตอนเด็กแล้ว สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะทุกคนนะ อยู่กับผมแฝดใหญ่นะพี่ ตอนนี้ผมกำลังเดินป่าเข้าไปหา กลุ่มของคนป่ากลุ่มหนึ่งแล้วก็ กลุ่มที่มี เหมือนเป็นเจ้านางพวกเขาเรียกกันว่าเจ้านางนะ คอยดูแลรักษาอยู่ที่นั่น คอยเป็นเหมือนเป็นแม่ทัพให้กับ กลุ่มคนป่ากลุ่มนี้ ซึ่ง คิดว่าพี่ เอฟ ซี ถ้าเจอคงจะจำกันได้นะ คนป่าเคารพหญิงสาวคนนี้ ผู้หญิงคนนี้มากๆ เหมือน ยกย่องให้เป็น ผู้ดูแลเผ่า หัวหน้าเผ่าก็ว่าได้ พวกผมก็เลยเรียกเขาว่าเจ้านางนะ ผมเองไม่ได้มาที่นี่นานมากๆแล้ว ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้พวกเขาเป็นไงกันบ้าง ไม่รู้ว่าจำผมได้หรือเปล่า แต่ก็ ต้องลองมาลุ้นดูว่า จะเจอกับกลุ่มคนป่ากลุ่มนี้หรือเปล่านะ บอกเลยว่าพวกเขามีความพิเศษตรงที่มี ผู้หญิง ปกครอง มีผู้หญิงเป็นผู้นำ ของเผ่านะ ผมก็แอบงงว่าทำไม ถึงต้องเป็นผู้หญิง แต่ มันก็ไม่แปลกนะ เพราะว่า ประเทศบางประเทศ ก็มีผู้หญิงเป็น ผู้นำประเทศก็มีนะ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เผ่าคนป่าจะมีผู้หญิงเป็นผู้นำของเผ่า เจ้านางคนนี้ ผมว่ามีที่มาที่ไปที่น่าสนใจมากๆนะ มีผมว่าจะมีสิ่งที่เราแบบ อยากจะรู้อีกมากมายกับเจ้านางคนนี้ ว่าเขามาอยู่ที่นี่ได้ไง ทำไมถึงต้องเป็นเจ้านางคนนี้นะ คนป่าทำไมถึงเลือกเขาทำไมถึงยอมให้เขามา ดูแลคนป่ากลุ่มนี้ อาจเป็นเพราะความ เฉลียวฉลาดของเขา หรือความสามารถอะไรของเขาหรือเปล่า ที่ทำให้เขาได้เป็นเจ้านางคนป่านะ ก็ฝากพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ที ยังไงก็ ขอเข้าไปดู กลุ่มคนป่ากลุ่มนี้ก่อนว่าอยู่หรือเปล่า ถ้าเจอก็ดีไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะ เป็นกำลังใจให้ผมทีทุกคนนะ ไปเดินทางกันครับผม พี่ๆครับ ตอนนี้เสียงเงียบแล้วเสียงที่โต้ตอบกับผมเมื่อสักครู่ เสียงเจ้านางไอ้เสียงคนป่ากลุ่มของเจ้านางเนี่ย ผมมั่นใจว่าใช่นะแต่ว่าเขาอาจจะ ยังไม่กล้าออกมาออกมาเจอผมหรือเปล่า อย่างที่บอกฮะเขาต้องดูคนให้มั่นใจก่อนเขาไม่กล้าเสี่ยงจะออกมา มาเจอง่ายๆทุกคน ผมเองขอนั่งพักนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง เงียบแล้วทุกคน ไม่มีเสียงของการตอบโต้กับคนป่าคนนั้นแล้ว ผมว่าอาจจะเห็นผมแล้วแต่ว่ายังไม่แสดงตัว เพื่อความปลอดภัยของพวกเขานะ เอางี้ เดี๋ยวผมจะกลับไปจุดที่ผมเคยสร้างที่พักไว้ จุดนั้นแหละเป็นจุดที่ผมเจอพวกเขานะ ถ้าพี่ เอฟ ซี เจอจะจำได้เป็นที่พักที่ผมเคยมาสร้างกับเล็กไว้ บอกเลยว่าโคตรดีและเขาเคยใช้จุดนั้นในการนั่งพักของพวกเราด้วย นะ ถ้าเขาเจอก็คงจะ จำผมได้ผมมั่นใจเขาต้องจำได้ นะทุกคนนะ ไป ไปยังจุดที่พักที่ผมสร้างดีกว่า ผมเดินมาได้พักนึงนะเริ่มมาเจอพวก เป็นหน้าผาหินนะ เพราะว่าถ้าผมเจอที่แบบนี้คงคิดว่าอีกไม่ไกลละ ก็ถึงจุดหมายที่ผมจะไปก็คือ ที่ของกลุ่มคนป่า ที่มีเจ้านางเป็นผู้ดูแลป่านะ ผู้ดูแลเผ่า โอ้ทุกคนวันนี้อากาศค่อนข้างจะครึ้มๆมืดมัวนิดนึงนะแต่ก็ไม่เป็นไร คิดว่าไม่อันตรายมากเท่าไหร่ โอ้ โอ้ทุกคน ตอนนี้ผมขึ้นมาที่สูงแล้วทุกคนนะขึ้นมาที่สูงแล้วแล้วก็คิดว่าอีกไม่ไกลมาก ก็น่าถึงจุดที่คนป่าอยู่แล้ว อีกไม่ไกลมากทุกคน อดทนเข้าไว้ทุกคนนะ บอกกับตัวเองว่าอดทนเข้าไว้ อีกไม่ไกลนั้นถึงจุดหมาย ไปครับพี่ รู้สึกว่าอากาศมันอบอ้าวนะ อืมไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะมันออกอบอ้าวอบอ้าวมากกว่า เฮ้ย ได้ยินเสียงไหม เสียงมันเผาคนป่าเลยพี่ เสียงมันเผาคนป่าเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะตอบโต้กลับนะ ได้ยินเสียงไหม ผมลองส่งตบตอบโต้กลับไปนะทุกคนนะ ได้ยินเสียงไหมพี่ คนป่า พวกเจ้าอยู่แถวนี้ไหม คนขอนั่งพักก่อน เดินขึ้นเขามาค่อนข้างจะชันพอสมควรนะแล้วอย่าง วันนี้อากาศอบอ้าวมากพี่รู้สึกว่ามันเหมือน เห็ดโคนมันจะออกหรือเปล่าเนี่ย โคตรอบอ้าวเลยพี่ ตอบตอบโต้กับคนป่าอยู่นะว่าเพื่อเขาจะได้ออกมารับผมเฮ้ยได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหมพี่ คนป่า ผมมาเยี่ยมหา ได้ยินเสียงไหม คนป่าครับ ถ้าอยู่ที่นี่ตอบผมทีออกมาผมหน่อย ผมอยากไปเยี่ยมหาเจ้านาง เงียบแล้วอะ เงียบแล้วไอ้พี่ หรือว่าเขากำลังไปรายงานเจ้านายเขาอยู่หรือเปล่าเจ้านางอยู่หรือเปล่า ให้รู้ว่าผมมาทุกคน โอเคทุกคน ผมก็เดินมาถึงแล้วนะทุกคนนะ จุดที่ผมเคยมาสร้างที่พักไว้กับน้องชายก็คือเล็กผมเล็กกับผมนะ ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้ ที่พักผม มันยังสามารถพักอยู่หรือเปล่าเพราะว่าสภาพดูเหมือนจะไม่สามารถ ที่จะพักได้แล้วนะทุกคนดูดิ ยับเยินนะ อาจเป็นเพราะเรื่องของเวลาด้วยทุกคน เวลาเราไม่ใช้งานหรือว่ามันเราไม่มาดูความเรียบร้อยของมัน มันก็พังนะทุกคนนะตามกาลเวลาทุกคน สภาพก็เหมือน ไม้ที่มันผุพังตามกาลเวลาทุกคนเจอปะ แต่ก็ไม่เป็นไรวันนี้ผมไม่ได้จะมาพัก อย่างน้อยครั้งหนึ่งพวกเขาก็เคยใช้ที่พักของพวกเรา ในการพักอาศัยแล้วกันนะ อันดับแรกผมจะขอนั่งรอแล้วก็ขอก่อไฟสักกองเพื่อ รอ ว่าเขาจะออกมาหรือเปล่า ดูข้างล่างกันนะ นี่นะทุกคนนะ จุดนี้จะเป็นจุดที่ผมเคยเจอเขา ผมเคยเจอเป็นหญิงสาวคนหนึ่งนะ ด้านล่างของหน้าผานี้ ซึ่ง เอาตรงผมก็แอบผวานะคิดว่าเป็น อะไรเขาเรียกว่าสมงสมิงหรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะ ผมเคยเจอนางอะอยู่ตรงกลางร่องน้ำเลยตอนที่มีน้ำอยู่ตรงนั้นสวยมากตอนมีน้ำทุกคน นั่งตรงเนี้ยกลางหุบเขาหุบผาเนี้ย แล้วก็มีน้ำไหลผ่านเหมือนนางกำลังนั่งอาบน้ำอยู่ ซึ่งความจริงคือนางเป็น เจ้านางที่ดูแลคนป่าที่นี่นะ พวกเขาจะมีทางเข้าออกตรงด้านล่างเนี้ย นะ ซึ่งผมก็แอบดีใจแล้วก็แอบตกใจด้วยทั้งสองอย่างพร้อมกันเลย โอเคเดี๋ยวผมขอไปนั่งรอตรงจุดเดิมมาก่อไฟสักกองดีกว่าเขาได้รับรู้ถ้าได้ยินเสียงหรือว่าได้ยินได้กลิ่นผมก่อไฟนะทุกคนนะ ไป เดี๋ยวไปก่อไฟกันก่อน นี่ครับ รู้สึกว่าบรรยากาศมันเงียบจังนะ เงียบสุดๆเลย เหมือนพวกเขาจะก่อไฟของผมนะตรงเนี้ยมันมีคนก่อไฟอยู่ เห็นร่องรอยก่อไฟชัดเจนมากแต่ว่าไม่รู้ว่าใครก่อนะ เพราะว่าผมเจอเหมือนเป็น กองไฟมันไม่ใช่ที่เดิมนะ เพราะว่าที่เดิมกองไฟอยู่ข้างหน้านู้น เสียงนกก็ร้องเพราะมากนะ แต่ว่าเสียงคนไม่มีเลยนะ ก่อนหน้านี้มีเสียงคนป่าอยู่แต่เงียบไปเลยนะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาหรือเปล่านะแต่ว่าผมว่าไม่ได้ เขาไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าเหมือนเขากำลังดูว่าผมอะมาดีมาร้ายนะ มาดีหรือมาร้ายหรือเปล่า เขาพยายามแอบมองอยู่หรือเปล่า อยากรู้ว่าพวกเขาเป็นไงบ้างทุกคนหลังจากที่ผมไม่ได้มาหลายเดือนมากๆนะ กลุ่มของคนป่ากลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่เขา ก็รักสงบเป็นกลุ่มหนึ่งนะ ไม่ทำใครก่อนแล้วก็ผมคิดว่า ก็อย่าให้ใครมาทำเขาแล้วกันนะพวกเขาเองก็คงจะสู้สุดแรงเกิดนะ บอกเลย คิดว่าถ้าเขาได้กลิ่นควันไฟผมเขาเขาน่าจะออกมาแล้วพี่ เอฟ ซี โอเค ติดแล้ว เฮ้ย กลิ่นสาบมาแล้วทุกคน ไม่รู้ว่ากลิ่นสาบอะไรนะ แต่ลอยมาแบบชัดเจนมากๆเลย สวัสดีครับ เงียบไปนะ เฮ้ยเออคนพี่ กลิ่นสาบมาจริงเนี่ยทุกคนผมจามสองรอบติดละ มันมีกลิ่นสาบลอยมาไม่ไกลจากผมอะ เหมือนพวกเขากำลังมาหรือเปล่า เขาน่าจะได้รู้ว่าผมก่อไฟนะผมว่านะ ต้องรู้แน่ๆว่าผมมา รอต่อไปทุกคน ผมว่าเขาต้องมาแน่ทางนี้แหละนี่คือจุดเขาออกของจุดที่เขาอยู่ ต้องมาทางนี้แน่แหละ ทุกคนครับตอนนี้ไฟผมก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ยัง ตอนนี้ผมสามารถไล่ยุงได้ทุกตัวทุกคนบอกเลยไม่มียุงมากัดผมสักตัวนะ แต่ผมยังไม่เจอว่าจะมีใครออกมาหาผมนะ คนป่าก็ไม่มีใครออกมาเลยหรือว่าพวกเขาจะย้ายถิ่นฐานกันหรือเปล่า ไปยังจุดที่มีน้ำไหลผ่านตลอดเวลาหรือเปล่า นะ นี่ก็เป็นเวลานานมากที่ผมไม่ได้มา ถ้าที่นี่ดูศักดิ์สิทธิ์นะทุกคนนะ ที่นี่ดูแบบมีแบบ มีมนต์ขลังนะทุกคน ถ้าดูจากลักษณะตอนนี้นะผมรู้สึกได้ ถ้าเขาไม่ออกมาจริงๆก็คงจะย้ายถิ่นฐานกันแล้วทุกคนนะ ก็ถือว่าผมได้กลับมาดูที่พักเก่าๆผมที่ตอนนี้มันพังไปแล้ว สภาพเหมือนเป็น เศษซากแล้วตอนนี้ สวัสดีครับคนป่าอยู่กันไหม เจ้านาง เสียงอะไรวะ เฮ้ย ทุกคนเจ้านางมาแล้วทุกคน เจ้านางสวัสดีครับเจ้านาง ทุกคนเจ้านางมาแล้วทุกคน แล้วคนป่าไม่มากับท่านเหรอ
นี่นะ
ทุกคนเจ้านางมาแล้วทุกคนเจ้านางมาแล้ว
เจ้ามีธุระอะไร
พอดีผมอยากมาเยี่ยมท่านแล้วก็กับคนป่าครับผมไม่ได้มานานมากๆเจ้านางจำผมได้ใช่ไหมครับ
จำได้สิ และนางจำ ดวงฤดีไม่ได้มากับเจ้าหรือ
อะไรนะครับเจ้านาง
แม่นางดวงฤดีไม่ได้มากับเจ้าหรือ
ดวงฤดีไม่มากับผมเหรอ เฮ้ย เจ้านางรู้จักกับดวงฤดีเหรอครับ
ทำไมจะไม่รู้จักล่ะ
ฮะ
ดวงฤดีเป็นเพื่อน ข้าเอง
ดวงฤดีเป็นเพื่อนเจ้าเจ้านางเหรอครับ
ใช่
ฮะ
เป็นเพื่อนตั้งแต่เด็กแล้ว
เพื่อนตอนเด็กแล้ว
ใช่
เฮ้ยพี่พี่
ตอน
ผมเพิ่งรู้เนี่ยดวงดีไม่เคยเล่าให้ผมฟังเลย
พอโต พอโตมาก็ต้องแยกย้ายกัน เพราะว่าเกิด
แล้วเจ้านางก็เลยไม่อยู่กับคนป่า ที่นี่เหรอครับเจ้านาง
ข้าได้มาหลบซ่อนอยู่กับคนป่า
เฮ้ยพี่พี่ อะไรวะเนี่ยทุกคนโลกมันกลมมากๆนะ
ตอนนี้ ตอนนี้แม่นางจำปาเป็นอย่างไรบ้างหรือ
ดวงก็ดีใช่ไหมครับ แม่นางดวงก็ดี สบายดีครับเจ้านางอยู่คนป่าอีกเผ่าหนึ่งเหมือนกันครับคนเอ่อคนป่าที่เป็นเผ่าที่เคยช่วยเหลือนางไว้ครับเป็นเผ่าที่ช่วยเหลือ อ่าคนคนหนึ่งไว้ด้วย ช่วยเหลือท่านอดีตผู้นำเมืองลับแลด้วยครับท่าน
ถ้าเจ้าว่างและเจ้ามีเวลา เจ้าพาแม่นางดวงฤดีมาพบฉันหน่อยได้ไหม
ได้ครับเจ้านาง เอ่อผมยังตกใจอยู่ว่าเจ้านาง รู้จักกับดวงฤดี ด้วยผมเพิ่งรู้แล้วผมก็อึ้งมากครับเจ้านาง
อืม ดวงฤดีไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้เจ้าฟังเลยใช่ไหม
ไม่ครับเจ้านางดวงฤดีไม่เคยเล่าให้ผมฟัง เหมือนนางคิดว่าถึงเล่าผมก็คงจะตกใจและคงจะไม่เชื่อ
อืม แม่นางดวงฤดีนี่ นิสัยดีมากเลย เป็นคนรักคนในครอบครัวนะ
ครับเจ้านาง
แล้วตอนนี้พ่อเขาเป็นยังไงบ้าง
พ่อของดวงฤดีเสียแล้วครับเจ้านาง โดนไอ้คนที่มัน ชอบนางนั่นแหละแต่นางไม่เล่นด้วยไงมันก็เลยปลิดชีพพ่อของนางไปครับเจ้านาง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะพา ดวงฤดีมาหาเจ้านางนะ
อืม
มาเยี่ยมเจ้านาง
แล้วแม่ แล้วแม่นางดวงฤดีล่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็อยู่กับนางครับผมก็เห็นว่าสบายดีนะครับเจ้านางก็ไม่ใช่ว่าจะมีปัญหาอะไร ผมพยายามชวน ดวงฤดีกับแม่นางมาบ้านผมแต่พวกนางไม่มาแม่นางไม่มาแต่นางอยากจะมาแต่แม่ไม่มาครับ นางก็เลยตามใจแม่แล้วก็อยู่ดูแลแม่ที่เผ่าคนป่า
อืม
ทำไมถึงเจ้านางถึงได้มาปกครองหรือว่าเป็นผู้นำของเผ่าคนป่าเผ่านี้นะครับ
ข้าถูกรับการเลี้ยงดูจากคนป่าเนี่ยแหละ
อ๋อเขาก็เลยเห็นว่า เจ้านางมีความพิเศษหรือเปล่าเขาถึงแบบให้เจ้านางเป็นผู้นำ
ใช่ ตอนเด็กข้าเคยอยู่กับดวงฤดี พอโตมาอีก ได้อีก สิบกว่าปี ข้าก็ ถูกแยกออกจากดวงฤดีเพราะพวกโจรป่า
คือต่างคนต่างแยกย้ายใช่ไหมครับ
ใช่
ต่างคนต่างหนีใช่ไหมเจ้านาง
ใช่
พี่พี่นางเคยเป็นเจ้าเออเพื่อนกันมาก่อนนะพี่พี่นะ เจ้านางขอบคุณมากครับที่มาบอกผม แล้วพวกพวกเจ้านางสบายดีใช่ไหมครับ
อืม
ผมไม่มีอะไรมาให้เลยอะก็
ไม่เป็นไร
ผมมีโอกาสรอบหน้าจะพาดวงดีเอาของมาให้กับ ด้วยกันนะเจ้านางนะ
อืม
เดี๋ยวยังไงก็ขอบคุณมากๆวันนี้ผมขอ กลับบ้านก่อนเพราะว่าวันนี้จะเห็นเจ้านางแล้วคนป่าไม่มาด้วยเหรอครับ
ไม่ได้มา
แต่คนป่าไปบอกเจ้านายใช่ไหมว่าผมมาหา
ใช่
อ๋อ ถึงว่าผมได้ยินเสียงคนป่าเหมือนตอบโต้ผมอยู่ ก็เลยไปบอกเจ้านางว่าผมมาที่นี่ เจ้านางก็เลยแบบสบายใจว่าเป็นผมก็เลยมาคนเดียวได้ใช่ไหมครับ อ๋อ งั้นเจ้านางผมขอกราบลาเจ้านางนะครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมจะบอกตรงนี้กับดวงฤดีให้ทราบนะ อาจจะพาดวงฤดีมาเยี่ยมเจ้านางวันอื่น วันสองวันนี้แหละ นะเจ้านางนะขอบคุณมากครับเจ้านาง
ได้ อืม ไปเดินทางกลับปลอดภัยนะ
ครับเจ้านาง ทุกคน เจ้านางเป็นเพื่อนกับดวงฤดีนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะพาดวงฤดีมาผมวันอื่น มาเยี่ยมกับเจ้านาง มาหาเจ้านางด้วยกันแล้วก็มาดูว่า
เดินทางปลอดภัยนะ
ครับเจ้านาง นี่เราก็จะลงไปที่
ข้าก็จะเดินทางกลับแล้ว
อ๋อครับเจ้าอ๋อเจ้านางก็จะกลับมาทุกคนดิ เจ้านางกลับทางนี้เลยเหรอครับ อ๋อ ลงไปข้างล่างเลยพี่ จะเป็นที่อยู่ของพวกเขานะซึ่งผมไม่กล้าไปถ่ายตามไปข้างล่างกลัวจะผิดกฎของเขานะ ลงไปแล้วลงไปแล้ว ไปแล้วพี่ ลงไปประตูมิติเขาแล้วทุกคนนะ โอเค งั้นเดี๋ยว วันนี้ดีใจมากที่รู้เรื่อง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 นี้เพิ่มเติมก็คือเจ้านางเพื่อนกับดวงฤดี แต่เหตุผลที่จากมาผมยังไม่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ว่าเพราะอะไรนะ โอเค ไป กลับไปบอกข่าวนี้กับดวงฤดีดีกว่าแล้วก็พาดวงฤดีมาที่นี่นะทุกคน